มาดูปลาทองหัวสิงครับใหญ่ๆอ้วนๆนะครับ อันนี้สองตัวสามร้อยครับ แข็งแรงนะครับ ดิ้นน้ำปุ๊บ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 นะครับ ถุงละสามร้อยครับ มีอยู่สามถุงครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งครั้งละสองร้อยห้าสิบทั่วประเทศครับ สีดำก็มีครับ ถุงละสามร้อยครับ สิงห์ดำ ไม่ดำมากนะครับดำเหลือบๆ อ้วนอ้วน